อยู่ดีๆก็มี Etsy แจ้งยอดมาว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมให้เขาชิ้นหนึ่ง 2,000 บาท มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียเยอะขนาดนี้ ติดตามเลยนะคะ แล้วเข้าไปดูเลยนะคะใน Offsite Ad ค่ะเขาจะมีแจ้งบอกมานะคะ อันนี้พี่หุ่นดูในโน้ตบุ๊กเนาะ แจ้งมาว่ารายการสินค้าเราเนี่ยขายได้ โดยที่เขาเนี่ยไปยิงโฆษณาไว้ใน Google Facebook Instagram Pinterest แล้วก็ S แล้วก็ Bing นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครมียอดเกิน 10,000 USD ให้เขาประมาณปีละ 300,000 นะคะ จะเสียค่าเปอร์เซ็นต์แค่ Offsite Ad แค่ 12% แต่ถ้าเกิดใครไม่ถึงก็ 15% ของพี่องุ่นเสีย 12% นะคะ สินค้าที่ขายได้ก็เป็นเดรสนะคะ ประมาณ 553 USD จ่ายค่า Offsite Ad ให้เขา 66 USD ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โดนหักไปเกือบประมาณ 2,000 นะคะ แล้วยังต้องมีค่าขนส่งอีก แล้วก็มีค่าจ่ายกับ PayPal อีกนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆดูดีๆนะคะ อันนี้พี่องุ่นขายได้จาก Google นะคะ เขาจะแจกแจงมาอย่างนี้นะคะ ซึ่งบางคนก็บอกดี บางคนก็บอกว่าไม่ดีนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าจะไปปิด Offsite Ad ไหม มันสามารถปิดได้ แต่พี่องุ่นก็ถือว่าเป็นช่องทางการขาย ไม่ต้องเสียค่าโฆษณา อีกมุมมองหนึ่งของพี่องุ่นกับการโดนหักเปอร์เซ็นต์กับ Offsite Ad นะคะ ก็คือว่ามันก็คือถ้ามองในแง่ดีใช่ปะ มันเหมือนกับเรายิงโฆษณา คือถ้าเราต้องจ่ายเงินยิงโฆษณากับ Google อะ เราจ่ายเงินเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขายได้หรือขายไม่ได้ใช่ปะคะ คือเสียเงินไปแล้วอะ 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ย แต่กับ Etsy เนี่ย เราอะไม่ต้องจ่ายเงินก่อนนะ มันคือการที่เขาไปยิง ad ให้เรา เหมือนเขาเอารายการสินค้าของเราอะค่ะ ไปลิงก์ไปยิง ad ให้ค่ะ ใน Google ใน Bing ในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่เขาบอกมานะคะ ในนั้นซึ่งถามว่าเราต้องเสียอะไรไหม จริงๆเราก็ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะ เพราะว่าขายได้อะถึงจ่ายให้เขา 12-15% อย่างของร้านพี่องุ่นก็จ่ายแค่ 12% เพราะว่าเขาจะดูยอดขายด้วยค่ะ ถ้ายอดขายเราเยอะเงี้ย สมมติปีหนึ่งเราขายให้เขาได้ประมาณ 10,000 USD ค่ะ ก็ประมาณ 300,000 บาทเนาะ เราก็เสียให้เขา เขาคิดเราแค่ 12% นะคะ ซึ่งถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะสำหรับคนที่ขายของสินค้าที่มีราคาเนาะ หรือว่า แต่ว่าถ้าใครที่ขายของราคาถูกๆ หรือตั้งราคาถูกๆอะค่ะ ก็ควรจะไปดูการตั้งราคาใหม่นะคะ ว่าเราควรจะตั้งราคายังไงให้แบบไม่ขาดทุนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่องุ่นจะพูดถึงการตั้งราคาสินค้านะคะ สนใจคลิปความรู้ดีๆ อย่างนี้นะคะ ในการปั้นแบรนด์ให้ Go Inter แบบพี่องุ่นนะคะ กด Subscribe ไว้นะคะพี่องุ่นจะมีคลิปดีๆ จากประสบการณ์จริงๆค่ะมาบอกเล่าทุกวันเลยค่ะ ก็คือทำจริงลงมือทำทุกวันนะคะ อันไหนที่เคยทำก็จะบอกว่าเคยทำแต่ว่าอย่างบางอันน่ะการยิงโฆษณาเนี่ยพี่องุ่นไม่เคยยิงเลยค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ